คุณเล็กสงขลาผ่านหน้าสแตนแล้วครับพิทวัฒน์สงขลาผ่านหน้าสแตนแล้วฮะ มิงยาลาผ่านหน้าสแตนแล้วครับผม
Currently, 1 minutes into this race, it's 7 minutes remaining, and the running order is 1, 2, 6.
คุณเล็กสองเนินพ้นครับผมคุณวัดสองเนินพ้นครับผมแถมลังกา3รอบครับผม พี่เก๋สุราษฎร์ผ่านหน้าสแตนครับคุณโรจน์ผ่านหน้าสแตนครับ คุณโรจน์ครับอย่าชนพี่เก๋นะไม่ดีครับผมคุณโรจน์พ้นครับสองเนินพ้นครับ MBX 6 กับ OS ฝาดำนะครับของคุณโรจน์
พี่รถสีอะไร
เนี่ย
ส้มเหรอ
สีเหลือง อันดับ
Currently,
หนึ่ง
2 minutes into this race, it's
ตอนนี้คุณเก๋อยู่
6 minutes remaining,
อันดับ
and the running order is 1, 2, 6,
เก๋คันส้ม
ได้
3,
พี่รถที่
5.
ที่สอง อันดับนะฮะ พี่เก๋ที่หนึ่งนะครับคุณโรจน์ที่สองนะครับ3 4
สามคุณเล็ก
ที่สามคุณเล็กนะครับผม
สี่คุณทวัฒน์
ที่สี่พี่ธวัฒน์นะครับผม
มิ้ง สี่คันเองอ่ะ
ที่ห้าคุณมิ้งนะฮะ
ที่หก โอม
ที่หกคุณโอมนะครับผม ใจเย็นพี่ คุณโรดผ่านหน้าสแตนแล้วครับคุณเล็กผ่านหน้าสแตนแล้วครับสองเนินสบายๆนะฮะ ทีม C กับเครื่องโกนะฮะของคุณเล็กสงขลา ของคุณมิ้งมาแล้วครับคันเขียวคุณมิ้งนะฮะ
3 minutes into this race,
TQ นะครับผม
5 minutes remaining, and the running order is 2, 1,
ผ่านไปแล้ว3 นาทีนะครับผม
6, 3, 5.
คุณมิ้งใช้รถ JQ นะฮะ ใจเย็นๆนะครับผมเรามีเวลาให้คอกัน2คอนะฮะไม่ต้องบี้กันมากนะฮะเดี๋ยวรถจะพังอะไรจะเดินนะครับ ทางตรงระวังรถด้วยครับ พี่เก๋ไปแล้วนะครับผมบอดี้สีส้มรถพี่เก๋สุราษฎร์นะฮะ MAX 6 กับเครื่อง SO นะฮะน่าจะเป็นค่าย SO นะครับเครื่องยนต์ พี่เก๋ผ่านหน้าสแตนไปแล้วครับผมพี่เก๋สุราษฎร์ อันดับเปลี่ยนไหมฮะ
หนึ่งพี่โรด เล็กเก๋
อันดับหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นคุณโรจน์กระบี่นะครับผมอันดับสองเปลี่ยนมาเป็นคุณเล็กสงขลานะครับ
Currently, 4 minutes into this race,
อันดับสามครับผมคุณเก๋สุราษฎร์ครับ
4 minutes remaining, and the running order is 2, 1,
อันดับ สี่ขึ้นมาเป็นคุณมิ้งแล้วนะฮะ
ห้าตะวัน
3, 6, 5,
อันดับ ห้าพี่ธวัฒน์นะครับผม
Matt William Kiki, 1, 2.
อันดับหกคุณโอมเช่นเดิมนะฮะ รถคุณเล็กดับแล้วนะครับ คุณโรจน์ยังอยู่ที่หนึ่งครับผม อันดับสองเป็นพี่เก๋แล้วนะฮะ อันดับเปลี่ยนแล้วนะฮะอันดับเปลี่ยนแล้ว
กี่นาทีพี่ ผ่านไป4 นาที 50 วิ5 นาทีฮะ
ผ่านไปแล้ว5นาทีนะฮะสำหรับคอที่2ผ่านไปแล้ว5นาที รถคุณโลดคว่ำครับ รถคุณ
Currently,
โลดดับแล้วนะฮะ
5 minutes into this race, with 3
อากาศมันร้อนๆนะฮะจูนบาง
minutes remaining,
เกินก็จะ
and the running order is 1,
ดับแบบนี้นะฮะรถคุณโรด
2, 6, 3, 5.
ผ่านไปแล้ว5นาที30วินาทีนะครับ รถพี่เก๋ผ่านหน้าสแตนมาแล้วฮะ
เครื่องดับพอดีเลย
เติมน้ำมันเข้าในพิษนะฮะห้ามออกนอกพิษนะฮะเราจะหัก1รอบนะครับ
เครื่องดับครับ
เอาเข้าในพิษเลยครับผม
เติมน้ำมันเลย นี่น้ำมันนี่
อันดับเปลี่ยนแล้วนะฮะพี่เก๋ฮะมาอันดับหนึ่ง
ดับสองเล็ก
อันดับสองคุณเล็กสงขลาครับ
พี่โรด
อันดับสามพี่รอดกระบี่ครับ
ตวัฒน์
อันดับสี่พี่ธวัฒน์หาดใหญ่ครับ ผ่านไปแล้ว6นาทีนะฮะ
Currently, 6 minutes into this race, with 2 minutes remaining,
รถพี่ธวัฒน์ดับอยู่ทางตรงนะ ฮะระวังครับ
and the running order is 1,
รถดับระวังครับคุณโรจน์
2,
ขอบคุณครับ
5, 3.
น้ำมันหนาน้ำมันหนา
น้ำมันหนาไปนะเสียงว่ามาแบบนั้น จัดให้เต็มเลยครับไม่ต้องมาทนองครับเครื่อง ระวังครับระวังครับขอบคุณครับ อันดับเปลี่ยนไหมพี่ เฮ้ย
กล้องปิดน้ำมันอีกหน่อย
อันดับหนึ่ง
ปิดน้ำมันอีกหน่อย
พี่โรดสองเก๋สามเล็ก
อันดับหนึ่งครับกลับมาเป็นคุณโรจน์กระบี่เหมือนเดิมนะฮะอันดับสองคุณเก๋สุราษฎร์ธานีอันดับสามนี่มาไกลครับผมคุณ เล็กจากสงขลานะฮะ เบิกรถใหม่มาสนามนี้โดยเฉพาะครับทีม C กับเครื่องโกนะครับผม2เนินไปแล้วครับ3เนินครับตีลังกา1รอบครับคุณเล็กสงขลา จับน้ำมันสนามนี้เป็นสนามแรกนะครับผมสำหรับคุณเล็กสงขลาของเรา
Currently, 6 minutes into this race, with 1 minute remaining, and the running order is 1, 2, 6, 5, 3.
อันดับ1คุณโลดนะฮะอันดับ2คุณเก๋นะครับอันดับ3คุณเล็กสงขลาอันดับ4พี่ธวัฒน์หาดใหญ่ครับผม
7 นาทีครับ ผ่านกี่นาทีครับผม
ผ่านไปแล้ว7นาที30วินาทีนะฮะ
30 วิสุดท้าย
กลุ่ม3เตรียมตัวครับผมไฟฟ้า10ครับไฟฟ้า10กลุ่ม3เตรียมตัวเลยครับ
ไฟฟ้า18
อ๋อขออภัยครับไฟฟ้า18ครับผมกลุ่ม3ขออภัย กรรมการมาจากต่างประเทศครับผม พากไปด้วยฮะถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยนะฮะถือกล้องมั่วตัวหมดแล้วนะฮะ คลิปเมื่อคืนเดี๋ยวค่อยลงครับคลิปมีนครับผม
ดับอีกแล้วกล้อง
รถพิทวัฒน์ดับครับผมช่วยหน่อยครับขอบคุณมากครับ
มันหนาเลย
กลุ่ม318ไฟฟ้าเตรียมตัวเลยครับผม
1 minute.
คุณเก๋ฟีนิสนะครับคุณเก๋ฟีนิสนะครับ
2 minutes. Race over. Time
ฟีนิสทุกคันครับ
1.
ขอบคุณมากครับ
Now I get back to time of the day. The finishing order was 1.